สวัสดีค่ะทุกคนดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ วันนี้นะคะไซก็มีหัวข้อ ห้า สิ่งนะคะที่เราสามารถสะสางได้ตอนนี้เลยค่ะไซจะเริ่มจากหัวข้อง่ายไปยากนะคะทุกคน แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ว่าการปรับใช้สไตล์มินิมอลเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะจัดบ้านหรือว่าโละสะสางของอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการปรับนะคะให้วิถีชีวิตของเราในหลาย ๆ แง่มุมเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตการเงินหรือว่าอุปนิสัยต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า ห้า ข้อนี้มีอะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งนะคะทุกคนก็จะเป็นขยะที่อยู่ในบ้านของเราค่ะทุกคนไส้หมายถึงอะไรบ้างนะคะที่เป็นขยะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแพ็กเกจนะคะ กล่องขวดพลาสติกต่างๆนะคะ ที่บรรจุของนะคะข้างในที่เราใช้แต่ว่าเราใช้หมดแล้วแต่ว่าเราลืมทิ้งหรือว่าเราไม่มีเวลาทิ้ง ไม่มีเวลาได้มาสะสางให้ลองดูนะคะว่ามีของพวกนี้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นขวดพลาสติกขวดน้ำเนาะหรือว่าขวดแก้วต่างๆ หรือว่ากล่องกระดาษใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวนี้ที่บ้านเราจะมีช้อปปิ้งจะมีหลายๆบริษัทมาส่งบ่อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะมีกล่องเหลืออยู่เยอะแล้วเราไม่ได้ใช้นะคะใส่คิดว่าถ้าเรารีไซเคิลได้เราก็รีไซเคิลหรือว่าจะนำไปทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช้เลยเราก็ทิ้งนะคะ แต่ว่าจะมีขยะบางชนิดนะคะ ที่เมืองไทยเนี่ยที่เราสามารถเก็บสะสมแล้วนำไปชั่งกิโลขายได้นะคะใส่คิดว่าเป็นวิธีที่ดีมากนะคะทำขยะให้เป็นเงินได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีขยะพวกนี้เยอะก็ให้เก็บกองแยกไว้นะคะ ถ้าเรามีเยอะเราก็ขายต่อนะคะเราจะได้ได้อะไรกลับมาบ้างจากขยะหรือว่าสิ่งที่เราใช้ไปนะคะ ถ้าเราไม่มีขยะในบ้านนะคะ ทุกคนเราจะหาของได้ง่ายมากขึ้นแล้วบ้านจะดูโล่งสบายตานะคะ สบายใจมากขึ้นค่ะทุกคน ข้อสองนะคะจะเป็นของที่เราไม่ได้ใช้ไม่ได้ชอบไม่ได้รักแล้วนะคะ ของที่เราไม่ได้ปลื้มนะตอนนี้แล้ว แล้วของพวกนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์กับเราในตอนนี้แล้ว ของพวกนี้นะคะก็จะมีพวกเสื้อผ้านะคะ อาจจะเป็นหนังสืออาจจะเป็นของขวัญที่มีคนให้มาตอนนี้เราไม่ปลื้มแล้ว หรือว่าของอะไรที่แฟชั่นมากๆที่เราเคยชอบแต่ตอนนี้เราไม่ชอบแล้วนะและโดยเฉพาะนะคะถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าที่เราใส่ไม่ได้แล้วคือใส่ไม่ได้จริงๆ คือเราอาจจะอ้วนขึ้นผอมลงหรือว่าสไตล์เราเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เราคิดว่าเราจะไม่กลับมาใส่สไตล์แบบนี้แล้ว แล้วก็อาจจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าพวกผ้าต่างๆ อาจจะราขึ้นรักแร้เหลืองนะคะ ขาดอาจจะซ่อมไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะไซก็แนะนำให้ทิ้งของพวกนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นของที่ คือยังใช้ได้แต่เราไม่ได้ชอบมากไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราเนี่ยแล้วก็ให้มาดูนะคะว่าเราสามารถให้ต่อได้ไหมขายได้ไหมหรือว่าบริจาคได้ไหมหรือว่านำไปทำไปเป็นของอย่างอื่นได้ไหมนะคะเดี๋ยวนี้ดีหน่อยนะคะคนก็สนับสนุนให้เรารักโลกมากขึ้นถ้าอยู่ในยุโรปเนี่ยเขาก็จะมีกล่องต่างๆหรือว่าจะมี ที่บริจาคของให้เราสามารถที่จะไปบริจาคแล้วเขาจะนำของพวกนี้ไปขายนะเพื่อที่องค์กรการกุศลต่างๆนะคะจะได้นำเงินส่วนนี้ไปบริจาคให้คนอื่นนะคะตอนนี้นะคะก็อาจจะมีเว็บไซต์ต่างๆนะคะที่ขายเสื้อผ้ามือสองเราก็อาจจะขายเองก็ได้นะคะก็เป็นการ คืนขยะให้เป็นเงินเหมือนกันนะคะ แล้วการที่เราเนี่ยได้โละของพวกนี้ค่ะทุกคนเราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยมีอะไรบ้างขาดเหลืออะไรบ้างนะคะ ต้องซื้ออะไรเข้ามาบ้าง แล้วก็จะได้รู้ว่าเราเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่กับของพวกนี้ค่ะ ของที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ให้เรียนรู้จากของพวกนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราเคลียร์ของพวกนี้ออกไปค่ะทุกคน เราเนี่ยจะมีพื้นที่ในบ้านมากขึ้น บ้านจะรกน้อยลงนะคะ เราจะได้มีพื้นที่เก็บของที่เราจำเป็นได้ใช้นะคะ แล้วเราจะได้หาของง่ายๆค่ะทุกคน ข้อสามนะคะ ยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือกิจวัตรต่างๆนะคะ ที่ตอนนี้เราไม่อยากทำแล้ว เราไม่ชอบแล้วนะคะ ชีวิตเราอะค่ะทุกคนเราสามารถที่จะกำหนดหรือว่าเปลี่ยนแปลงกิจวัตรหรือว่าสิ่งที่เราทำได้ตามไลฟ์สไตล์ของเราในช่วงนั้นๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยบางคนเนี่ยชอบไปออกกำลังกายที่ยิมมากเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าฉันไม่ได้อินกับการออกกำลังกายยิมแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันไปยิมได้แล้วนะคะ ฉันก็คิดว่าอาจจะเปลี่ยนไปออกกำลังกายในสไตล์อื่นๆนะคะ ที่ทำให้เราสนุกมากกว่า แล้วเราได้ออกกำลังกายได้เหงื่อจริงๆค่ะทุกคน เราไม่จำเป็นจะต้องติดกับกิจวัตรหรือสิ่งเดิมๆที่เราเคยทำหรือว่าตอนนี้เราไม่อินแล้วนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะโอ๊ยชอบซื้ออุปกรณ์แต่งหน้าหรือว่าชอบแต่งหน้ามากเลย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยมีเงินด้วย ก็อาจจะเปลี่ยนมาแต่งหน้าได้ แต่ก็แต่งหน้ามินิมอลหน่อย แล้วก็ใช้เวลาน้อยลงหน่อย ข้อสี่นะคะจะเป็นการเงินหรือว่ากิจกรรมการเงินบางอย่างที่เราสามารถที่จะโละออกไปจากชีวิตได้นะคะสำหรับคนที่จัดงบทุกเดือนนะคะ ก็จะง่ายหน่อย เราก็จะเห็นว่าเดือนนี้งบน้อยนะ ต้องลดกิจกรรมบางอย่างลงจะได้มีเงินสำหรับใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แล้วก็มีเงินเก็บมากขึ้น หรือว่าอาจจะไม่ต้องเป็นหนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้จัดงบรายเดือนก็อาจจะต้องมาดูนานๆที สามเดือนดูทีว่าเออสถานการณ์การเงินเป็นยังไง มีกิจกรรมอะไรบ้างนะ หรือว่าของชิ้นไหนบ้างนะที่ฉันไม่ควรซื้อแล้วนะคะ ทำให้เราเนี่ยรู้สถานการณ์การเงินของเราดีขึ้นนะคะ ทุกคน แล้วก็เราสามารถที่จะปรับได้นะคะว่าช่วงนี้สิ่งไหนไม่สำคัญแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้เงินตรงนั้น หรือว่าเสียเงินตรงนั้น หรือว่าเสียเวลาตรงนั้นนะคะ การที่เราได้มาทบทวนแล้วก็ลดกิจกรรมบางอย่างไปค่ะ ทุกคนอาจจะทำให้เราเนี่ยมีเงินเก็บมากขึ้น แล้วก็มีเงินที่จะใช้เพียงพอสำหรับชีวิตแต่ละวันค่ะ ข้อห้านะคะก็คือนิสัยบางอย่างหรือความรู้สึกบางอย่างที่เราไม่ชอบนะคะ เราสามารถที่จะสะสางออกไปได้นะคะ ทุกคนแต่ข้อนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเรื่องของใจเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมคะ เราอาจจะต้องใช้การฝึกฝนนิดนึงนะคะ ทรายก็เลยนำข้อนี้ไว้ข้อสุดท้ายนะคะ แล้วนิสัยที่เราไม่ชอบหรือความรู้สึกที่เราไม่ชอบเป็นยังไงนะคะ ก็คือนิสัยที่เราไม่ชอบแล้วเราทำแล้วทำให้เรารู้สึกแย่หรือว่าความรู้สึกที่เรารู้สึกแล้วทำให้เราแย่เราไม่ไปข้างหน้าสักทีหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าเออตัวเราด้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ควรที่จะหาวิธีที่จะคิดถึงเรื่องพวกนี้ให้น้อยลง แล้วถ้าเราไม่ชอบมากๆเนี่ย นิสัยที่เราไม่ชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หรือว่าความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ย อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเศร้า รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง รู้สึกไม่มีแรงบันดาลใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเวลาหรือว่ารู้สึกจริงๆอะค่ะว่าเราอย่างเช่นทรายมีนะคะบางครั้งที่แบบเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกว่าตัวเราไม่ประสบความสำเร็จหรือเราอาจจะไม่รวยเท่าคนอื่นหรือว่าเราอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าคนอื่นนะคะทรายมีความคิดพวกนี้เยอะๆแล้วบางทีทรายก็รู้สึกว่า รู้สึกไม่ดีในช่วงที่เรารู้สึกแบบนั้นรู้สึกอิจฉาคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะทุกคนทรายก็เลยหาเวลานะคะในการที่จะทบทวนตัวเองนะคะว่าเออบางครั้งมีสิ่งไหนที่เราไม่ชอบบ้างนะคะและมีบางครั้งที่ทรายรู้ตัวค่ะว่าทรายรู้สึกอย่างนั้นเช่นรู้สึกอิจฉาคนอื่นทรายจะถามตัวเองตลอดว่า เราอิจฉาคนอื่นเพราะอะไรนะคะหรือว่าเราโกรธคนอื่นเพราะอะไรถ้าเราจับความคิดตัวเองได้ทันนะคะทุกคนเราจะเหมือนกับจัดการกับความคิดนั้นได้ง่ายนะคะถ้าเราถามตัวเองว่าทำไมเราก็จะได้รู้เหตุผลแล้วเราจะได้หาเหตุผลที่ดีกว่าที่เรารู้สึกอะค่ะมาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเหล่านั้นนะคะทุกคนแต่บางครั้งถ้าเรารู้สึกเศร้าเราก็สามารถที่จะเศร้าได้นะคะทุกคนไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคนดีตลอดรู้สึกดีตลอดไม่เคยรู้สึกไม่ดีแย่ๆกับใครเลยครบแล้วนะคะทุกคนห้าข้อนะคะที่เราสามารถสะสางได้ตอนนี้เลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนมีข้อไหนที่ใครยังไม่ได้โละสะสางบ้างนะคะทรายก็แนะนำให้ลองดูนะคะบางข้อที่ง่ายอย่างข้อแรกขยะเนี่ยง่ายมากนะคะทุกคนเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะปรับใช้สไตล์มินิมอลได้ง่ายที่สุดนะคะแล้วก็บางข้อที่ยากอย่างเรื่องการเงินหรือเรื่องนิสัยหรือกิจวัตรเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เวลานะคะในการที่จะปรับเปลี่ยนนิสัยบางอย่างการปรับใช้ไลฟ์สไตล์มินิมอลค่ะทุกคนเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะทุกคนอาจจะไม่มีเส้นชัยที่ตายตัวนะคะในแต่ละช่วงที่เราได้ปรับใช้สไตล์มินิมอลเราได้โละของเราได้สะสางของเราได้เรียนรู้นิสัยการใช้เงินของตัวเองซื้อของของตัวเองนะคะทุกคนก็จะทำให้เราเนี่ยรู้จักกับตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็เราจะเรียนรู้ว่าชีวิตที่ง่ายของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะและถ้าใครที่อยากจะรู้จักเรื่องราวของสไตล์มินิมอลเพิ่มเติมนะคะทรายก็มี playlist ที่ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ